อุ้ย
แกไม่รอดแน่
บานอุ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
คนอีสาน
เลยเราไป
มา
โอ้โหลูก เฮ้ยรอบนี้ไม่ได้เอายาม้ามาว่ะ พูดยาม้าเอา stream ได้ป่าวะเนี่ย
ไม่น่าไม่รู้อ่ะกูก็ไม่ได้เอามาเหมือนกันว่ะลืม
เขาเรียกอะไรหลอดชูกำลัง
ยะกระทิงแดงกระทิงแดง
เออกระทิงแดง
ฉีดเข้าเส้นเลย
<laughs> ไม่ดื่มด้วยนะฉีดเข้าเส้นวาย ฝ่ายน้ำเงินของหมัดสามหมัดเรียกได้ว่าฝ่ายแดงน็อกกันเลยทีเดียว
มันว่าแค่ ในเข้าสองเข้าลอกไม้ไปเลย
อุ้ย
เฮ้ย
ตรงที่เติมกระสุนปะ
มีแขกมีแขกเมื่อกี้ อาจจะใช่
ไม่เห็นใครเลยว่ะ อุ้ย
ข้างบนนะ
ข้างหน้านั่นแหละโพสต์มาโลนด้วย โคตรวัดใจอ่ะ
ไออยู่บนหัวกูนี่นะมั้งตัวหนึ่ง ไหนมาดูดิใครเก่งกว่ากัน
เออ นะ
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห อะไรรัวใส่กูนะโอ้มันเอาปืนกลมา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น
เป็นตาของมึงแต่วันนี้ก็ยังไม่ใช่ตาของกูอะ หรือว่ากูควรเลิกเล่นคาตานะเอาวะ เอ้ยมันยิงมันยิงไอ้นี่กูตายไปแล้ว
เห็นละ ไม่โดนไอ้เหี้ย มีคนมาหากู ลูกสองอีกแล้วไอ้
ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ขึ้นบันไดข้างๆเลย
เอาไปแม่
อุ้ย
เอ้า เกิดอะไรขึ้น
โคตรเหี้ยกูปาระเบิดแล้วบอสแม่งปาไฟมาพอดีระเบิดกูแตกคามือ วิ่งเลยวิ่งเลย
Yo, what's up?
ไอ้เวนวิ่งมาดักหน้ากู
I think we all know where this is going, so let's just skip to the end.
ลองสามคนไหม
张牙舞爪，
ทำไมวะ
หาคนมาแบกเราอีกคนหนึ่ง
健身操，
อุ้ยเหยียดคุยกับมันนะดิ
祝您健康，
ไม่ต้องคุยหรอก
步步高。
เผื่อๆก็มีแค่จีนเลยเพื่อนกูไม่เห็นต้องพูดกับมันเลย
撸的。
ลองเข้าไป warm ในนี่ก่อนดิใน Target ไอ้ Practice Lane
ไปจะวัดคมกันเองเหรอ
ไม่ไม่จะลองเข้าไปยิงดูว่ามันจะหน่วงไหม ลองตีปกติหรือถึงวะ
ดาบก็ยาวไม่ถึงไอ้เหี้ย
ไอ้ตีตีปกติไม่ถึง ตีปกติไม่ถึง
เออเนี่ยดาบในหน้าจอกูก็ไม่ถึง
บนหน้าต่าง
เปิดประตูยังไงวะ เดี๋ยวเพื่อนเข้าไปแล้ว
ตัวอยู่ชั้นบนเดี๋ยวกูจัดการนี่
บนไหนวะ
นี่ไง
วันอย่างเยอะเลย
ไป ไปเก็บไว้หมอนั่นเลยนะ มีไหม
มีวะ
มี
ไปซ้ายแล้ว
เอา
ล้มหนึ่ง หมดแล้วดิมีตัวเดียว เออ กูรอมันลุกกูรอดูลุกลุกมันลุกมันลุก มันลุกมันลุก โดน สองเม็ดล้ม ถ้าโซโล่มันลุกแน่เฮียกูเลงรอเลยหมดแล้ว
ไม่มีคนเลยใช่ไหมรอบๆเนี่ย
ไม่มีแล้วมันมีมันตัวเดียว มันเล่นโซโล่เว้ยมันถึงลุกอะ ไปเอาไอ้เคต่อไป เรียบร้อยเฮียงำเดียว ระวังโดนกัดแอด มึงแม่งโคตรด้านเลยเฮีย
โอเค
เอามีดฟันมันเอามีดฟันมัน
โอ้โห
ถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมา เอื้อกูด้วยเช่นกันนะกูไปแล้ว อ้าว
แรงชิบหายเลยว่ะ เอ้ยอย่าชุบอย่าชุบอย่าชุบ ชุบไม่โดนกัดใหม่ตาย
เฮ้ย โดนที่อื่นยิงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใครเป็นใครเนี่ยไอ้สัตว์ชื่อก็ไม่ได้เปิดไอ้คนไหนแอนเนี่ย <laughs> โอเคมีกาตานะน่าจะแอน
คนที่ คนที่ถือคาตานะกู มันไม่มีใครมาถึงคาตานะหรอก
กูกำลังจะหันไปถามว่า
ถูกไหม
can you speak English แล้วแบบหันมาไอ้เหี้ยใครเป็นใครวะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล เอ่อ can can you speak English?
Everything that I read, praise the Lord. Worship Christ with the best of your portions. I know I won't forget all He's done.
Let, let me first let me first I have stick bomb. Let's go. ขวานจาบแม่งเลย อาบแม่งเลย
วิ่งฟันนะคนละทีสองที เออมีทางมาจากข้างล่างด้วยเหรอ
เอ๊ะ Yeah, they they coming they coming. มันเขี้ยวบินเป็นระเบิดแม่งเลย Hello guys. <laughs> เลยอันเก็บเลย
ดิ ลองไปยัง
อย่างหนึ่งตี three people. โคตรอย่างแย่
Better scramble like an egg before you get folded like an omelet, nigga.
อุ้ย
กอดวันกอดวันกอดวัน
โอ้ย shotgun ขึ้นมา เห็นปะเห็นปลายปืนปะ
เห็น
เออนั่นแหละ เอามัน เอออุ้ยแลกกัน
โอ้ย
แม่งป่าแมลงโคตรแม่นเอากูเอาหัวหม่งพอดีเลย
Yep, this is okay. Okay.
แล้วพี่แกไปนั่งทำอะไรบนนั้นนะ <laughs> บางทีแต่ละตัวตายก็ตายปั่นเกินซอมบี้อ่ะ เฮ้ยอยู่ในนี้ปะ ไม่น่าใช่
ชิบหายมีเทส
ไม่ใช่ก็แย่แล้วอยู่ในนี้จริงด้วย
Here, hold this.
วิ่ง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 
ไป
เอาเลยเอาเลือดคืน
Here's Johnny.
สองหน้ากูเลยนี่หว่าหาแม่ย้อย ล้มไปอีกหนึ่ง
ฟันตายไปตัวหนึ่งฟันตายตัวข้างนอกอีกตัว
<laughs> ไม่ยกดาบอ่ะ ก็เลย
ฮะยังมีเหรอ
มีมีสามตัว หมดแล้วปะ
นี่คือตายหมดยัง
น่าจะหมดนะ
หรือเพื่อนเก็บได้
กูมี perk กันนั่นนี่หว่า loot ปั๊บ loot hunter สแกน มีมีมีอยู่นู่นอยู่นู่น ภูเขา หนึ่งปาร์ตี้กำลังมา รีบ loot เลยรีบ loot รีบ loot
ดาบกูอยู่ไหนอะ
หลังกำแพงนี้ หนึ่งตัว
ดาบกูหายเพื่อนดาบกูหาย
<laughs> มันเก็บดาบมึงไว้เปล่า
เฮ้ยมีตัวมาใกล้ๆ
โอเค ระวังนะระวังนะ
นั่นไงกูปลายนี่ไม่ทันจบแล้ว
หมอบเลยหมอบ เฮ้ยมันมาแล้วแอนตรงทางเดินเลย มัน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 มาแล้วมันมาแล้ว
ชุบมันอยู่กูชุบมันอยู่จะไปยิงเรียกมาทำไม
เหี้ย
ไม่น่ายิงเรียกมาเลยน่าจะให้กูชุบเสร็จก่อน สวย
เฮ้ย
สวย เพียวเหลียงว่ะ
漂亮。
เฮ้ย
อ้า
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ไม่อยากไปพอยซันว่ะไอ้เหี้ย
ที่นี่ปะ ไม่ใช่ ถ้าที่นี่มันต้องอยู่ในตึกถ้าจะเป็นบอส
ซี แอนด์ เอ Lumber มีวะแสดงว่ามีคนมีตี้หนึ่งอยู่ฝั่งเรา
เป็ดเป็ดเป็ดระวังเป็ด
โอ้ยเหี้ยมีหลวงพ่อด้วย มาแล้วแอด ที่นี่วะ
ที่นี่เหรอ
อืม
ไม่อยากเชื่ออ่ะตอนแรกมันไม่มีไอขึ้นในอาคารอะ
ใช่
อะไร
กันกันพวกเหลี่ยมมั้ง
เฮ้ยผมเอา Butcher ไปแล้ววะ
โอ้โหข้างๆกันเลย <laughs> มึง จุดเกิดบอสแม่งส้นตีนมาก นั่นแหละเข้าไปเลย
Oh shit. Here we go again.
I put the new four G's on the G. I jump into the bloody bottoms is underneath. Cause all my niggas got it out the street. I keep a hundred racks inside my jeans. I remember hitting them all with the whole team. Now niggas can't answer call cause I'm balling. I was waking up getting racks in the morning. I was broke, now I'm rich, these niggas salty. Whopper, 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 Junior, Double, Triple, Whopper, Flame Grill taste with perfect toppers. I rule this day.
เผาเลยเผาเลย <coughs> รอลุ้นว่า Butcher จะมาไหม ไอ้แก๊ง Butcher
แล้วมันไปไหนอะ
ไปหาที่ซุ่มอื่นมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อไป circus แน่เลย
เอางี้เลยเหรอ
เออเผาแล้วทิ้งไง
เก็บสแกนแล้วก็ไปกันเลย
ไม่มีไปคือมันอยู่คนเดียวเลยอะนั่นน่ะ อืม ไหนดูซิมีอะไรบ้าง มีการ์ดว่ะ
กูเอาตังค์ก่อนเลย
กูเดอะเดวิลมา
พันหนึ่งอู้
กูไปเอา perk ข้างในแป๊บ อันนี้คือเราจะไปไหนนี่
นั่นดิ
ทางออกมันอยู่ขวาล่างกับซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายสุด อ่า เห็นทิศทางที่เพื่อนไปละ กูว่าใช่
มันมีการ์ดปลดล็อกเหรอ
มันจะไปบวกกับเขานะเห็นปะนะ Water Devil เอาละเราถึงที่หมายละ ด้านหน้าเหรอวะ ฝั่งนี้
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
สองตัว มีนี่ตัวนึง
โดนพึ่งไป อยู่แถบนี้ตัว
อ้อมก็ได้งั้นนะ เอ้ยไม่ต้องมาไม่ต้องมา อยู่ดีคนนึง อยู่ให้เพื่อนอ้อมกันนะ เรียบร้อยหลับ เจอละ โดนแต่ไม่รู้หลับไหม
โดนอะไกลมากไหม
ไกลมากๆ นู่นน่ะ โดนอีกหนึ่ง อยู่บนซาก ตรงที่มาร์คเป๊ะๆ ซากนั้นแหละ
กองดินน่ะเหรอ
ที่ซากเลย ระวังตัวด้วย กูพยายามอ้อมให้อยู่
เกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว
เข้าไป สวย
ตาย
สองบอตี้หมด เฮ้ย ตัวนี้กูยิงตายเลยนี่หว่า
เยี่ยมเลย
เอาดิ iron sight ปะทะกับปืนมี scope อะ <laughs> แต่กูชนะ
กาปาโชคบอมให้กูสำลักหารู้ไหมกูอยู่ข้างๆมึงแล้ว
ในที่สุด ไอ้เหี้ยเราก็ได้ bounty กลับไป
ได้บาวตี้แล้ว
ครับ แคชเชียร์ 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 ไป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 โคตรรัว ไม่ต้องมี perk ก็รัวชิบหาย กูได้ตังค์มาสองพันสอง ขาว ห้องนี้เหรอ
Let's go. รอไว้เดี๋ยวไปช่วยเพื่อน
ตายแล้ว เผาเลยเผาเลย โอ้โห ไปตายข้างบน
ศพมันอยู่ไหน
เคยดูพี่เสกโลโซป่ะ
เคยอยู่แต่ช่วงที่เขาถือเทียนอะ
เออ นั่นแหละ
ช่วงที่ร้อนๆอะ
<laughs> อืม แต่ว่าไปมีดกูก็สวยดีเหมือนกันนะ
อยากรู้ว่าถ้ากูใส่ perk เคลี้ยงของเนี่ยกูสามารถปาคาตานะแบบทันจิโร่ได้ปะ
ไม่ได้
七十五没
เอาว่ะชิโชมโย
มีอะไรไหมไม่มีเนาะ
แต่ว่าไม่มี กูก็มั่วไปกันแหละเฮียเห็นมันวิ่งออกมาแล้ว ข้างหน้านี้เลยนี่หว่า ข้างหน้านี้แหละ เมืองข้างหน้านี้แหละ สองคนข้างล่าง
这扫到一个人，你要把他冲了。
我这个冲车，如果起出了。
把他死了。
โอเค โอเค กูก็ไม่รู้เรื่องเลยเฮียพูดเฮียอะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้ ใกล้ๆเลย เปิดหน้าต่างดิ อุ้ย
สแกนให้อีกทีดิ
ด้านล่าง เข้าไปลึกมากข้างล่าง ห้องเนี้ย เข้าไป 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 ไปตีเลย ลงไป
ไป
สวย หมด เอาละ
นี่ล่อล่อมาตรงล่อมาตรงระเบิดล่อมาตรงระเบิดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มันวิ่ง มันวิ่ง ตายแล้ว เนี่ยมัน drop perk ด้วย เฮ้ย perk ไอ้นี่
เบอร์ตุ๊กเคข้างหลัง
โอ้ยหนึ่งอัน นี้ขัดสดเจ็ดร้อยห้าสิบ
Woo! Yeah, baby! That's what I've been waiting for. That's what it's all about. Woo!